สำหรับการเดินทางของเราในเที่ยวนี้ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆเลย ปลายทางของเราอยู่ที่บริคำไซแล้วก็เชียงขวางนั่นเองค่ะ วันนี้เราเดินทางกันแต่เช้านะคะ ออกจากอุบลไปที่นครพนมก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงกับอีก สองร้อยแปดสิบ กว่ากิโลด้วยกันค่ะ กับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่ หกนาฬิกากับอีก สิบห้า นาที ไปถึงที่นครพนมก็ประมาณ สิบ โมงนิดๆนะคะสำหรับการเดินทาง พอมาถึงที่นครพนมแล้วนะคะ เราได้รอบรถที่จะวิ่งไปยังบึงกาฬค่ะ ในรอบของตอนเที่ยงนั่นเอง บอกได้เลยค่ะว่ามันสุดๆไปเลยสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ พอมาถึงที่จังหวัดนครพนมนะคะ เราต้องหาอะไรรองท้องกันก่อน ป้าขายตั๋วบอกว่าร้านตรงข้ามเลย ข้าวต้มเส้นมุกดาหาร เป็นร้านที่อร่อยมากๆเลย พอได้ชิมแล้วนะคะ ก็อร่อยจริงๆค่ะ เพราะว่าต้มเส้นนี้ก็คือข้าวเปียกนะคะ หรือว่า ก๋วยจั๊บอุบลนั่นเองนะคะ แต่ที่นี่ดีหน่อยแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ มีสูตรต้นตำรับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว อาหารเวียดนามที่เข้ามาในส่วนของจังหวัดนครพนมมุกดาหาร แล้วก็อำนาจเจริญค่อนข้างที่จะเยอะ โดยเฉพาะการต้มเส้น ต้มข้าวเปียก หรือว่าก๋วยจั๊บนั่นเองค่ะ ทำให้อาหารที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อหลากหลายด้วยกัน โดยเฉพาะมาที่นครพนมแล้วต้องได้กินต้มเส้นนะคะ ถือได้ว่าอร่อยมากๆเลย หลังจากนั้นแล้วนะคะ พอเราได้เติมพลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรอขึ้นรถในรอบของตอนเที่ยงนั่นเอง ก็จะใช้เวลาเดินทางนะคะ ไปที่บึงกาฬก็ใช้เวลายาวนานพอสมควร เพราะว่าเราจะจอดที่หลายๆสถานีด้วยกันค่ะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเติมพลังกันก่อนนะจ๊ะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อันนี้รถที่เราจะไป
เราก็จะออกเดินทางกันในเวลาเที่ยงตรงค่ะ กับรถมินิบัสที่จะเดินทางมุ่งหน้าสู่บึงกาฬปลายทางที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ เพราะว่าการเดินทางของเราในครั้งนี้ค่ะ เราใช้มินิบัสนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆเลยสำหรับการเดินทางง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ทีแรกคิดว่านะคะ นึกว่าจะได้ต่อรถจากบ้านแพงไปที่บึงกาฬนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เราได้นั่งรถแค่ รอบเดียวนะคะ มุ่งหน้าสู่บึงกาฬเลยนะคะ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้บอกได้เลยค่ะว่าสนุกสนานมากๆเลย แล้วก็เปิดประสบการณ์ในเรื่องของการเดินทางมากๆเลยค่ะ ในที่สุดนะคะ เราก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดบึงกาฬเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราออกจากบ้านแพงมาค่ะ อีกแป๊บเดียวพอออกจากบ้านแพงมาที่บึงกาฬก็ไม่ไกลนะคะ ใช้เวลาเดินทางไม่ถึงชั่วโมง การเดินทางของเราค่อนข้างที่จะสนุกสนานจริงๆเลยค่ะสำหรับทริปนี้ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็มาถึงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบึงกาฬในเวลาประมาณบ่ายสามนั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่ สถานีของ จังหวัดบึงกาฬแล้วนะคะ ในเวลา บ่ายสองกับอีกห้าสิบกว่านาที ก็ใช้เวลาเดินทางยาวพอสมควรนะคะ ทีแรกก็นึกว่า อ่ารถโดยสารที่จะข้ามไปบริคำไซเขาจะเข้ามาจอดที่บขสนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ หรือฉันถามไม่ละเอียด จริงๆแล้วเราต้องนั่งรถสามล้อไปที่สะพานนะคะ เพราะว่ารถยังไม่ได้เข้ามาที่สถานีน่าจะเป็นเดือนหน้า เราต้องนั่งสามล้อหรือว่ารถเหมาไปที่สะพานอีก แต่ว่าสะพานไม่ไกลค่ะ เดินทางแป๊บเดียว ก็ผิดพลาดนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอสมาชิก บ๊ายบาย
ยังไงแล้วนะคะ การเดินทางของเราก็จะต้องพักกันก่อนหนึ่งคืนที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยจะเดินทางกันแต่เช้า เดินทางไปที่สะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าแห่งใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ แล้วก็เปิดใช้งานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี่เองค่ะ การเดินทางจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันต่อนะคะ